มาดูนก นก galah ป้อนลูกครับกำลังป้อนลูกอยู่บนต้นไม้ กาล่าป่า เสียงดังเจ้าเจ้าไปเจ้าเจ้าไปหมดเลย เยอะแยะเลยครับต้นนี้ทั้งต้นเลย ลูกกำลังน่ารักเลย นก galah จากออสเตรเลียนะครับจากออสเตรเลีย เรียก galah ครับ สีชมพู เทาชมพู แป๊บเดียวแป๊บเดียวเงียบแล้วเงียบแล้วไปแล้ว บินไปแล้วครึ่งหนึ่ง เงียบแล้วเงียบแล้วเงียบแล้ว ต้นไม้ใหญ่ครับต้นนี้ ไปหมดแล้ว ปล่อยไว้ตัวเดียว ไปสองตัวกำลังกินอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ย กินกิน เมล็ด พืชกัน อ่ะ ลุงก็ถ่ายสั้นๆให้ดูนะนะครับเพราะว่า ดูไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะบนต้นไม้ไกลๆสูง สูงสูงโน้น ตรง ลุงทำงานพอดีตรงข้างล่างเนี่ย ทำงาน บริเวณโรงเรียนครับ เสียงดังๆคนก็เล่นบาสเกตบอลกันเยอะ ห่างๆโน้น ไปทำงานต่อนะครับผมไปเจอคลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่รับชมกันครับ